มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ลูกเลข FC คนเลยนะคะ ลูกชายเพิ่นบอกเลขนะคะ บอกให้ซื้อนะคะ บอกให้ซื้องวดวันที่1เมษายนนี่นะคะ จะให้ซื้อบอกแม่ให้ซื้อเลขตัวนี้นะคะ บอกแค่2ตัวหางเดียวนะคะ หลายปีผ่านมานี่เพิ่นเคยบอกถูกนะคะ เคยบอกถูก2ตัวนะคะ เพิ่นเป็นเด็กน้อยกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ ลูกของ FC คนเลยนะคะ อายุ 7-8 ขวบแล้วนะคะ เพิ่นว่าเลขหางเดียว อยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะสำหรับคนทุนหน่อยห้ามพลาดนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC คนเลย งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 นะคะ จ้าสวัสดีจ้า
ฮัลโหลค่ะ
บ่เห็นโทรมาหาแม่สองงวดแล้ว ช่วงนี้
อัน มันบ่มั่นใจแม่แม่
บ่ค่ะ
มันได้อันมันได้5363นี่ด่ะได้เลขมาจากมากอัน63ว่ามัน
อ๋อ
ดังคักเนาะย่านมันบ่ออก
อ๋อ อ๋อเลยบ่โทรมา
จ้ะ
งวดที่ผ่านมานี่5363เฮาฝันเองหรือว่าลูกชายบอก
อัน เลขมากแม่จ้ะ
อ๋อเลขมัก
มากต่องวด
แล้วงวดนี้คือได้ยินข่าวว่าลูกชายบอกเห็นส่งไลน์มาบอกแม่
จ้าอันมื้อวานนี่ประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่ล่ะลูกชายอันผู้ที่เพิ่นนั่นบ่แข็งแรงหั่นล่ะ
อ๋อที่เพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่แม่นบ่คะ
อัน จ้าเพิ่นเล่นโทรศัพท์หนูก็เบิ่งโทรศัพท์อยู่แล้วบัดทีนี้เพิ่นอยู่ดีๆอยู่ดีๆเพิ่นก็ว่าแม่ เดือนใหม่น่ะเดือนใหม่น่ะวันที่1น่ะแม่ต้องซื้อนะ16ว่าซั่นเพิ่นว่า
อื มอืมอืม
อยู่ดีๆเพิ่นก็เว้าขึ้นแม่จ้ะ
เพิ่นบอกช่วงใดค่ะ บอกแต่มื้อวาน
บอกแต่มื้อวานนี่จ้ะ
บอกมื้อวานบอกเวลาช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย 2บ่าย 3นี่ล่ะแม่
อืม16แม่นบ่ค่ะ
จ้ะเพิ่นได้ว่าอัน ซื้อ1661กลับไปกลับมาว่าซั่นว่า
เพิ่นเคยบอกบ่ค่ะ
เคยบอกอยู่ตั้งแต่หลายปีแล้วตั้งแต่อัน ที่มันออก510แม่แม่
อืมเพิ่นเคยบอกสามโตเลยบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
ถูกสามโตเลยแม่นบ่
อ๋ออัน ไอ บอกสองตัว แต่มันออก5510น่ะ
เพิ่นบอก 10บ่ตอนนั้นเพิ่นบอก10หรือบอก
ข้างบนน่ะ จ้ะ จ้ะ ครั้งแรกที่เพิ่นบอก10มันออก10ล่าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วบัดที่นี่อัน ไอ้งวดรุ่นมาเพิ่นก็ว่าตัวเก่าว่าซั่นว่า
จ้า
ก็เลยซื้อ10ตัวเก่าหั่นน่ะมันบัดออกบนหา10ปีหั่นน่ะ661หรือ62นี่ล่ะ
ตอนนี้เพิ่นอายุเท่าใดแล้ว ลูกชายที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
9 ขวบจ้ะแม่
9 ขวบ
จ้ะ
ตั้งแต่เพิ่นเกิดมานี่เพิ่นบอกจักงวดแล้ว
อัน เพิ่นบ่เคยบอกจักเที่ยแต่ว่ามีตั้งแต่ถามเพิ่น
อ๋อ
หาลางเที่ยเพิ่นบอกแล้วบัดที่นี่เฮาซื้อแล้วมันบ่ออกแล้วมันมาออกงวดรุ่นแม่
อ๋อ ออกงวดถัดไปเฮาบ่ได้ตาม
จ้ะ จ้ะ อันนี้เพิ่นบอกเพิ่นเว้าขึ้นมาเองเลย
โดยที่ไม่ได้ถาม
ใช่ค่ะ
เพิ่นเว้าสองโต1661แม่นบ่
จ้ะเพิ่นมาแม่เดือนใหม่น่ะวันที่1น่ะว่าซั่นว่าจังใดจังฮู้จักว่าเฮาสิซื้อเลข
จ้า
1661ซื้อโลดว่าซั่นว่า
เพิ่นบอกว่า1661เพิ่นให้ซื้อนี่ให้ซื้อบนหรือซื้อล่าง
เพิ่นบ่ได้ว่าบนล่างจ้ะเพิ่นว่าซื้อโลดว่าซั่น
เพิ่นบอกให้ซื้อ
จ้ะ
หางเดียวเนาะเป็นตาเอามาแบ่งปันอยู่ มันก็
จ้ะ
หลายคนอยู่เด้อให้1661
แล้วทีนี้น่ะหนูเบิ่งไอ้ ที่แม่ปล่อยไอ้เลขอันอาจารย์ปริศนาน่ะ
จ้า
หนูเห็นแล้วแบบขนคิงลุกเลยแหม
ปกติมันก็ <laughs> สิว่าจั่งใดเนาะ บางคนเบิ่งคลิปนี่บ่เข้าใจว่าผู้นั้นผู้นี้เอาเลขคนอื่นมาสร้างภาพ เอาเลขคนอื่นมาฝัน
จ้ะ
เอาเลขคนอื่นมาเว้า
จ้ะ
คือเรา
จ้ะ
มองโลกในแง่ดีมันก็ ดี มอง
จ้ะ
โลกในแง่บ่ดีมันก็บ่ดี ทุกคนมันก็
แต่อัน น้องเขาบอกตั้งแต่เมื่อวานนี่ช่วงประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่ล่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่าอีทักก็เลยลืมไปเลย
พระอาจารย์เพิ่นยาก เกี่ยวกับงานกับไอ้ มหาลัยเพิ่นไปประชุมโน่นนี่นั่นกว่าเพิ่นจะมาบอกได้เพิ่นก็มาบอกดึกๆเมื่อคืนนี่เฮ็ดคักแล้วเพิ่นมาปล่อยให้นนทิยาปล่อยกลางคืนเลยก็คือตัวเดียวกันนี่ล่ะเพิ่นก็เน้น61นะคะเพิ่นก็เลยว่าให้บ่ถูกหลายงวดแล้วก็
จ้ะ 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 จ้ะ
FC บ่มีทุนสิใช้หนี้ธกส.ก็บ่ได้ใช้หนี้หนักกว่าเก่าเพิ่นก็เลยให้หางเดียวเลย
จ้ะ
แต่ว่านนทิยาว่ามันก็ตรงกันกับเลข
จ้ะ
หลายคนอยู่ของแม่ไม่ออกนามก็คือ1661ที่เพิ่นไปซื้อไว้ฝันว่าได้กอกเขาเป็นร้อยสอบ
จ้ะ
แต่ว่า
จ้ะ
<laughs> ตามส่วนตัวนนทิยามักก็มักอยู่เลขตัวนี้ฝันว่าได้ไปอยู่ อยู่บ้านหลังเก่าสมัยก่อนนี่ก่อนเฮาจะเฮ็ดคลิปไปเช่าบ้านอยู่ห้องเบอร์ที่16ไปนึ่งข้าวขายคือเก่าถ้าฝันเห็นห้องเบอร์นี้มันชอบออกบ่ออก16ก็ออก61อันนี้ส่วนตัวเฮาบ่ได้เว้าคลิปบ่ได้หยังดอกแต่ว่าพอเห็น
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แม่บ่ออกนามเพิ่นปล่อยมามันก็ตัวเดียวกันพระอาจารย์ปริศนาปล่อยมาก็คือหางเดียวตัวเดียวกัน
จ้ะ
เราเห็น FC ปล่อยมาอีกก็
จ้ะ
<laughs> ยังยืนยันตัวเดียวกันอยู่ก็บ่แน่เนาะอาจจะ
จ้ะ
สรุปว่าลูก
อยู่ว่าย่าน้องเขาก็บอกเนาะ
เลขตรงกัน
จ้ะ
สรุปว่าลูกชายบอกให้ซื้อเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่างเพิ่นให้ซื้อ 1661เป็นงวดวันที่ 1เมษายนนี่แม่นบ่คะ
จ้ะ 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 จ้ะ
อ้าวขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะแนวทางดีๆเลขหางเดียวนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของคนเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC คนเลยนะคะเพิ่น เลขเพิ่นจะน้อยๆนะคะส่วนมากจะเป็นเลขความฝันกับเลขลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นนี่จะบ่ค่อยบอกเลขนะคะเขาเป็นเด็กน้อยกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะอายุเพิ่นก็หลายแล้วนะคะ7 ขวบ8 ขวบแล้วนะคะ เพิ่นก็บ่ได้ทำงานดอกเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นอย่างเดียวเพราะว่าลูกเพิ่นบ่แข็งแรงนะคะ แนวทางของเพิ่น ค่ะแนวทางดีๆนะคะเลขหางเดียวนะคะนนทิยาว่ามันเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง FC สำหรับคนทุนหน่อยนะคะแนวทางของคนเลยนี่ถ้าเพิ่น ฝันเพิ่นก็จะเอามาลงนะคะ ถูกผิดก็อย่าว่ากันนะคะเลขบางครั้งมันก็ตรงกันนะคะบางคนบ่เข้าใจก็ว่าเอา ความฝันคนนั้นคนนี้มาเว้านะคะเอาเลขคนนั้นผู้นี้มาเว้านะคะถ้าเฮามองในด้านดีก็ดีนะคะมองในด้านบ่ดีก็ อยู่ที่ความคิดของคนเฮาแต่ละคนนี่คิดบ่คือกันนะคะห้ามความคิดของคนเฮาบ่ได้นะคะนนทิยานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะเราก็บ่สามารถรู้ว่า คนใดฝันจริงหรือฝันปลอมนะคะเฮาเป็นคนกลางนะคะ ก็หนักใจคือกันนะคะแต่ว่านนทิยามองโลกในแง่ดีว่าเลขสามารถตรงกันได้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะสรุปว่าแนวทางของคนเลยนะคะเพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เลขลูกชายเพิ่นบอกนะคะเพิ่นเป็น เด็กน้อยพิการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นคล้ายๆน้องแท็กเตอร์นะคะเพิ่นบอกมาเลยว่าให้ซื้อนะคะบอกให้ซื้องวดวันที่16งวดวันที่1นี้วันที่1เมษายนนี่นะคะเพิ่นให้ซื้อ1661นะคะเป็นเลขหางเดียวนะคะสำหรับคนทุนหน่อยนะคะแนวทางดีๆเลขบ่หลายคู่นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของ FC คนเลยนะคะ